สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมหวานนะคะ กล้วยเชื่อมกันค่ะ นี่นะคะเป็นกล้วยน้ำว้านะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เอามาปอกเปลือกนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีเกลือนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ไม่ฟอกสีนะคะ ถ้วยครึ่ง แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ 2 ถ้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ปอกเปลือกนะคะ หั่นเป็นชิ้นแล้วแต่นะคะ ชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาลงมือเชื่อมกันค่ะ กล้วยพร้อมแล้วนะคะ ก็เชื่อมกันค่ะ เติมน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ ลงในกระทะค่ะ ตั้งไฟกันนะคะ น้ำตาล น้ำ แล้วก็ใส่กล้วยลงไปเลยค่ะ ก่อนตั้งไฟค่ะ นำมาตั้งไฟนะคะ ตั้งไปเรื่อยๆนะคะ จนกล้วยสุกนะคะ ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ไฟปานกลาง ไฟอ่อนๆนะคะ กล้วยของเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ จะสังเกตนะคะ เดือดแล้วจะมีฟองขึ้นเนี่ยค่ะ ให้ช้อนฟองออกนะคะ นี่แม่ช้อนออกไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้ก็รอให้กล้วยสุกนะคะ นี่ค่ะ อย่าลืมช้อนฟองออกนะคะ หน้าตากล้วยเชื่อมของเราตอนนี้นะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ น้ำเริ่มงวดลงนะคะ น้ำเชื่อมของเราเริ่มข้นหน่อยๆแล้วนะคะ แต่ฟองยังเยอะอยู่ เดี๋ยวคุณแม่จะช้อนออกเป็นระยะระยะนะคะ กล้วยเชื่อมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำเชื่อมเหนียวๆได้ที่แล้วนะคะ ได้ที่แล้วก็ปิดไฟยกลงกันได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูของหวานของเราวันนี้นะคะ กล้วยเชื่อมค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ